ดีจ้า น้องไม่เข้าใจหวัดดีจ้าน้องแอสเตอร์ แป๊บนึงนะ <coughs> ย้ายจงย้ายจออะไรให้เสร็จแป๊บ แกล้งแกล้งมาเล่นกลางวัน ขออนุญาตไม่พูดเยอะเหมือนเมื่อคืนนะคะ เมื่อคืนพูดเยอะมาก คอพังเลย พี่โพสเย่หวัดดีจ้า น้องธีรจิตว่าแม่หมอหวัดดีจ้า หวัดดีจ้า วันนี้ดีใจมาก คือกินน้ำแล้วไม่จี๊ดคอแล้ว ดีใจที่สุด Morning นะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้เล่น One for All ละกัน เดี๋ยวนะมีใครออนอยู่บ้าง อ๋อมีเจม เจมออน เดี๋ยววันอาทิตย์ โอ้ยเดี๋ยวโอ้ยกูเร่งเสียงทำไมเจม ว่าเดี๋ยววันอาทิตย์บ่ายเจม เจมมันต้องเรียนไม่ใช่เหรอวะ ดีค่ะน้องคิตตี้ แอนเดอร์สัน แอนเดอร์สัน แอนเดอร์สันนะมึง แอนเดอร์สันไหมล่ะ เสื้อตัวเดียวกับเมื่อคืนหรือเปล่าครับเชฟใช่จ้า พี่อาบน้ำแล้วแต่พี่ขี้เกียจเปลี่ยนเสื้อมันเป็นเสื้อนอน อันนี้คือผ้าห่มลูก นี่เป็นเป็นผ้าห่มนะคะ แบบ มีฮูด พักนะเป็นห่วงเมื่อคืนมากแม่ฮอขอบคุณนะ เชิญก่อน เชิญได้ถ้าไม่กัดโอ้ยอีดอกกูเชิญเลยจ้ะ กูเชิญเข้ามากัด ดีค่ะน้องปูป้ายแบบโอ้ยกูจะกรีดทำไม โอ้ยเจ็บเลย ปูปูสวัสดีจ้า อ่ะเราจะเลือกลิสต์ เมื่อวานเมื่อวาน เมื่อคืนนั่ง เมื่อคืนนั่งผสมอ่าเมื่อคืนเมื่อคืนที่เซอร์ไพรส์มากๆนะคะก็เลยเพราะว่าเอา skin ง่อยๆสามอันผสมกันเราได้นี่ โอ้ยเจ็บ ว่ามึงทั้งร้อนในทั้งเจ็บคอเลยอีเหี้ย ได้ Space Groove Beat Kang Beat and Kang นะคะ ซึ่งโคตรดี เป็น skin limited เอ้ย ไม่ใช่ limited เป็น skin เลเซตใหม่ล่าสุดที่ได้มา อันนี้คือที่ได้เมื่อเมื่อ เมื่อคืนนะ มีสามอัน มีเอ่อ Zombie Slayer จิงนะคะ แล้วก็มี Warring Kingdom Y นะคะ แล้วก็มี Space Groove Beat and Kang ผสมต่อ เดี๋ยวมาอยู่แล้วหลัง เออ เจมบองหวัดดีจ้า สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูวันนี้นะคะ เดี๋ยวเจมเคยบอกสูตรลับการผสมว่าต้องเอาระดับต่ำๆไปผสม เลเปิด นิดาลี ไนฮันเลงก็เดี๋ยวนะ วูเพทคิวโยลิกไม่เอาอ่ะ เก็บไว้ละกัน อุ้ยรีทีมเลเวน สวย อ่ะ กูผสมไปเลยละหนึ่ง อ๋อ ได้ดาร์คสตาร์เซลัสนะจ๊ะ ก็ เหมือนจะดีปะวะ แป๊บนึง วอร์เดนซิเวีย อะไรเดีย Shadow Eve ไม่เลยนะผสมอีกเนี่ย อุ้ยลองฮอนไม่เลยจ้ะ ลูน่ากาเดียนไม่จ้ะ อ่า อันนี้เขาว่าดี เราก็ผสมให้มันดี ซาชิมิอาคาลิ หมดคำจะพูดเลย อ่ะ กูเรียงตามความหายากให้เลยอ่ะ ที พี เอช สเปซกรุ๊ปลักก็สวย ตู่ใช้แล้วอ่ะ ไม่อยากใช้ซ้ำกับมัน เบทันเทนดาเมีย ดม สวัสดีจ้า น้องดมชาแนล ขอเปิดเมดมีดิสเวย์ได้ไหม มันไม่มีคำร้องอะไร มัน เลยอยู่เรื่อยๆกูรำคาญ มีอะไรน่าผสมอีก
Is I caught myself I'm missing?
ไปเลยจ้ะ ไม่ได้สวยเลยสักอัน
Now I gotta let to
Dragon Slayer โอลาฟ
When I lie to myself, I listen.
สวยดี
Tell me things I don't deserve.
นะฮะเลงกาคือบางอันเราก็ไม่ได้เล่นไงแป๊บนึงนะขอเบาเสียงหน่อยนี่ก็ดังเหลือเกิน
Telling myself it's only the start. Baby, look what you've done. You, you made me this
ฮัสมาเทมดิง นี่เป็นเจ้าของแล้วเป็นเจ้าของแล้ว ปิ้ง วันนี้น่าจะ ไม่มีบุญจริงๆอ่ะ นี่ไม่มีบุญตั้งแต่เปิดไลฟ์เลยเนี่ย หาอะไรเล่นดิ เบื่อรักแล้วนะไม่เอารักนะบอกก่อน อ้าวแล้วเขาคุยอะไรกันคือกูไม่ ไฮยาน้องจินวี่ดีจ้า โอ้แอนนี่ก็เฮี้ยนะเห็นลิทแบนแล้วอยากเล่นเลยอะ กูเอาไซล่ากูโหวตไซล่า ไซล่าหรือโซน่าดีอะ โซน่า ชามาเฮ ขอขอเข้าดิสแป๊บนะจ๊ะ
They will regret opposing me.
อีดอก แดงแดงอ่ะกูไปแดงกับเขาแล้วละกันอ่ะไม่ติด ซิกไม่ work อ่ะแม่เจมวอง มันเหมือนจะดีนะแต่มัน มันแบบ
หายแล้วเหรอพี่สาว
ยังไม่หายดีเจมส์แต่ว่าอยู่
ไหวอยู่เท่าเก้า
Myself, I listen.
ทำไมเราไม่ไปเล่นเกวนธรรมดากันบ้าง
ใครจะเล่น
เซฟเล่นก็ได้นะ
<laughs>
ก็ยังไม่ได้จัดรูน
อันยองน้องกุ๊กกู้ มาเซตแท็กอะไรเองเนี่ย Put user in time นี่คืออะไร คือแบนเหรอ
ตั้งตั้งเวลาไว้เฉยๆแบบไม่ให้เขาพิมพ์แชทได้ภายในกี่วิ
โอ้ มันก็คือแบนแหละ
อ๋อ ก็แบนก็นึกว่าแบบแบนออกไปเลยอย่างนี้
โอ้โห เคทลิน มาเอาที่ไหนมาสะบัดก่อนแป๊บนึง
มันต้องออก Strike Breaker อะมันจะได้พุ่งไปข้างหน้าได้นิดหน่อย
แต่แต่เอาจริงๆเราสู้เราสู้ได้นะเนี่ย
เฮ้ยจริงเหรอ <laughs> ไม่แน่ใจเลย อีคนสองล้านหกอะต้องแบก
จริงๆจริงๆเราจะเลือกอะไรมาเราต้องมั่นใจ เราต้องมั่นใจในระดับหนึ่งนะว่าเราเล่นได้เราถึงได้เลือกตัวนั้นนี่พูดจริงๆ อย่างเมื่อวานปุ๊กเลือกทุกตัว กูจะคิดอะคิเลนอะไรกูก็ ไปของกูรอดอะอะกูไม่ตายนำอะ อ่าสองล้านชัดจาง อ่าอ่าได้ไม่ติด ถ้าเขามั่นสวยว่าเขามีดีก็ให้เขา
เดี๋ยวเขาก็โชว์เพนต้าเองแหละ
เออเออเออ
ไม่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 ได้หมายถึงฝั่งเราหมายถึงฝั่งนู้น
ซูมห้าคนเงี้ยหรอ
<laughs>
อยากให้อันติเคทลินยิงทะลุ ก็เฮียเนาะก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้ ง่วงจัง แล้วเจมไม่ไปเรียนเหรอ พี่เซอร์ไพรส์มากเลยที่เจอเจมออน
มันโควิดไง
อ๋อ ออนไลน์ เรียนออนไลน์ใช่ไหม
ไม่ได้เรียน
ไม่ได้ไม่ได้เรียนแปลว่าอะไร ก็แปลว่าไม่ได้เรียนไง
ไม่ได้เรียนก็คือไม่ได้เรียน ใช่ก็คือไม่ได้เรียน เรียนทำไมยี่สิบสองก็จบกันหมดแล้ว
เออยี่สิบสองไหน
อืม
อายุยี่สิบสอง จริงเหรอเจมอายุยี่สิบสองเองเหรอ
เอ้า
น่ารักที่สุด
อาจจะยี่สิบสามเดือนห้าก็เดือนห้าเดือนหน้านี้ละ
อืม ดีดี
อืมเอาเป็น เอาเป็น
แปลว่าอะไรเจมส์
เอาเป็น <laughs> ทำไมอีกสองคนไม่มี skin ลา
เขาไม่ได้เล่นตัวแบบนี้ไง
เอ้าเจมส์ก็ไม่ได้เล่นปะ เราก็ไม่ได้เล่นทุกตัวแต่เราก็มี skin ทุกตัว
มันไม่ใช่เจมส์ไง
<laughs> หันไส้
แล้วคือโหลดช้ามาก
อีดอก
แต่เมื่อคืนโชคดีมากเลยนะแบบเลือกตัวอะไรมาก็คือตัวนั้นนะโดนพีคโดนพีคตลอดเลย
เลิศแม่
แม้กระทั่งเราจะเป็นหนึ่งเสียงก็ตาม แต่วันนี้น่าจะไม่วันนี้ดูทรงแล้วว่า
เหมือนจ้างสวเข้ามาเลือกเองเนาะ
อุ๊ย จ้างใครก็ได้อะ จ้างคนที่มีสติหน่อยพูดรู้เรื่อง <laughs> โอ๊ยขอโทษ
ได้ ประเทศสารขัน
เออ
ประเทศสมมติ
ทำอะไรก็ตามบนโลกเนี้ยลูกอันนี้ฝากถึงทุกคนเลยนะทำทำทำอะไรก็ตามบนโลกกับคนที่คุยรู้เรื่องแล้วพูดรู้เรื่องจบพูดวนไม่เป็นไรแต่พูดให้รู้เรื่อง
เห็นไหม Strike Breaker ใช้แก้ทางเคสลินหนักหนักในหน้าแนะนำ
ได้จ้ะ
The dark prophecies are true. Darius has arrived.
เว้ย เขาออกอันนั้นก่อนเลยเหรอ ออก เกาะสะท้อนก่อนเลยเหรอ
อ๋อทำไมอ่ะทำไมไม่เอาแรงแล้วให้จบไปเลย
เอาแรงเหรอดาเลียสดัตเบด เหมือนยีนั่น
อ้าวเจมไม่มาหรอเจมมากับพี่สิ
เฮ้ยลงล่างมาแล้วว่ะ เอ้า ก็อยู่กับคุณนนรีไงโอ้ยอย่าไปทำอย่าง
When you're finished training, train
อาอยู่ก็ได้
อย่าไปทำอย่างนั้นสิ
more.
คอนกรีตประเทศซิดนีย์
Don't break rules. Dumb.
พี่ใจพี่เล่นอะไรเลยพี่ใจเย็นแบบเย็นมากเลยนะจนแบบ จนแบบอีดอกเขาฟาร์มนำไปแล้วอะใจเย็นมาก
ใช่นาซัสสแต็กแปดร้อยแล้วเราก็ยังใจเย็น
เออเราก็ยังใจเย็น
ไม่ใช่
<laughs>
ไม่ได้ <laughs>
มึงถ้าเล่นเจอ fighter ด้วยกันคือเราจะบูนะเว้ยถ้าเป็นดาเลียอะแต่พอไม่ใช่ fighter ปุ๊บกูแบบหง่อยแหละ
หงอยอยู่
I don't play the game. I am the game.
โอ้ย
Don't
โอ๊ยด้วยระยะด้วยอ่ะ <laughs> เกลียดมันอ่ะ
อืม น่ารำคาญอ่ะ
Win or go home.
เดี๋ยวมีของสักหน่อยก็แล้วกัน
เฮ้ยมีเคสเปล่าอ่ะ ล่าดีไหม
จริงดิ บ้าไม่มีใครมีคน
ฟีดลูกฟีดฟีดฟีดเข้าใจคำว่าฟีดไหม <laughs> โอ้ คือถ้ารู้ว่าเขาจะสองจะหนึ่งก็ฟีดไปเลย โอ้ตรงกลางมันดุ
Just that good.
ตรงกลางอ่ะคนแบกเราอ่ะอุ้ยเจซีเอเยอะจัง
เอาแฟดเลยเอาเมื่อกี้ยังตีอยู่เลยรัวๆอ่ะเอาได้
Damn right it's mine.
อ่ะเดี๋ยวกูอีกห้าวีกูยัดจริงๆนะ
เฮ้ยว้าไหนบอกจะเข้าพร้อมกันไงนังนี่นี่บอกว่าแพลตฟอร์มบอกว่าไม่เข้าอีเวน
I don't see a team. I see coattail.
Not that much เคทเธอรีนโดนยิง <laughs> อ่าลุมกันยิงเลยล่าสุดวงวานแล้วนะ
ได้ค่ะ
What's passing?
อืม
โอ้หนูหนูลูกหนูลูกโอ้ไม่มาแล้วตายห่าน่ะ
Back off! Duck is the
มานี่มานี่
I give to you.
เซฟคุณนุนรี
นู่นนี่
You gotta see the
เออ
what the ref doesn't see.
อู้เวลไวมากๆเลยครับ
โหตรงกลางกดแบบกดระเนระนาดมากอะ
เออก็ต้องให้ข่าวอู้
There's no I in team, but there
เออเออ โอ้
เออเราใช้ passive ด้วยกันได้ป่ะสมมติว่าช่วยๆกันตีแล้วมันได้ห้าเราสับ
ได้ดิเมื่อกี้ยังได้เลย แบบติดตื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 ดเรื่อยๆเลย
ต้องลองต้องลอง
มานี่
อืม
อืม
เลย
โอ้โหมีคนมาเห็นนะ มามาแซบมาซ่าเลยล่าสุด เขามาจนถึงหน้าบ้านหนูละค่ะพี่ แม่
Better call traveling
มีหายตัวนี้
going places.
สู้ได้ไหมเจมส์
มัน ลองก็ต้องลองฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนนะ โอ้โหแรง โอเค เบาๆพี่
อืม อืม
ไหว
Hey, it's a physical game.
โอ้สปีดแล้ววะ
เออ มันต้องอย่างงั้น
วอร์ดทิปเหรอลูก <laughs> ใครใจดีแชร์ตามกลุ่ม แอล แอล ให้จะเลิฟมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
กลุ่มคนรักลุง กปปสฮอตนิว
หมุนหนึ่งรอบ ไฮมาหวัดดีครับเรียนาหวัดดีครับน้องบอสมาดาบี้ ทำไมชื่อขุนจังแป๊บหนึ่ง
คุณอยู่
เทพบาบูลหรือเปล่าเนี่ยแป๊บหนึ่ง
ไม่ เขาน่ารัก
กลุ่มไทยรักษา
เอออะไรประมาณนั้นน่ะได้
เฮ้ยเฮ้ยรีบกลับมาเหอะจริง
รอรอยอลิสมาร์เก็ตเพจ <laughs> ก็เป็นต้น
อืม เออกดได้กดไปอะกูถึงตัวมึงตายแค่นั้นแหละ
เลิศมาก
<laughs>
อ่ะ
ตัวมาสิ
Always duck for the throat. I'll be back.
<laughs> เขายิงหนูแรงจังเลยค่ะพี่ โอ้ไปเลย อืมนั่นแหละ
อืม
โอ้โหดุจริงๆว่ะ ดูดิ ไม่กลัวเลย โอ้โหไม่กลัวเลยไม่กลัวเลย
เลิ ศ นั่นแหละคนแบบ
ไปค่ะเดี๋ยวกูไปเกาะด้วยค่ะ โห legendary อ่ะ
Give one hundred percent. I take it.
จริงมีแค่สไตล์แล้วก็อันนี้ก็จบแล้วเนาะ กับเกาะ
อืม คอนเมล
ทอนเมลก็จบแล้ว
ถ้า ถ้าแน่ๆนะ อ่าไม่ใช่แบบ รันดูอินก็ไม่มี เออมีมี มันจะตีคีไม่ค่อยเข้า
โอ้โหไม่ทันอืมแหมเรามาทำมาทำอะไรสามตัวเนี่ย
<laughs>
เออโอ้ย
อ๋อ อ๋อ ไปต่อกรมันยังไง
วงวานเดี๋ยวกูได้วงวานจริงๆอ่ะ
ว้าย
เออนั่นแหละ รอเลยค่ะ โอ้โคตรแรงโคตรแรงคนเนี้ย แรงมาก โอ้ยน่ากลัว เป็นกูกูก็กลัววิ่งมาแบบเนี้ย
My stats speak for themselves. Choice. Watch it.
กูตามเขาเลยค่ะเป็นสิทธิ์
What the rep?
<laughs> แวะมาข้างล่างบ้างนะ โดนกดสองตัวเลย
ไปด้วยเป็นสิทธิ์
There's no I in team, but there is one in Darius.
ไปด้วยไปด้วย <laughs> ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
There is no stop.
เฮ้ยเยอะ
ทำไมวอร์ดไม่เลือดออก
<laughs> นั่นน่ะสิ มันมันเห็นลูกมันเห็นมันเห็น
เห็นไปเลย
Take a closer look.
ได้อยู่ เห็นไหมได้อยู่ เพราะว่าเราแรงมาก
Every lane is my tower.
วาย
โอ้โอ้กูกูกู
วอร์แจ็ค ใครเปิด ไปเลยคุณพี่
My
ต้องให้อีนั่นเป็นฮีโร่อะ
จริง เขามีโกดไง เขาวิ่งไปเปิดได้อะ โอ้ยโดนตีอ่ะ โอ้โห
อืมสักที
เลิศมาก อีพวกนั้นแบบ
เฮ้ยมันมันมันสับได้เลยนะ
ลังแตก
เออ รังแตกไปเลยล่าสุด
<laughs> ตลกมาก
Somebody had to be me.
ไปดีกว่า ว้ายคุณพี่
เอาชิบหายเอาบัง <laughs> ใครบัง
ว้ายมา ไม่ ตอนแรกจะวางให้แต่ดูเลือดตัวเอง เอ๊ะ ตอนแรกจะวาง
ขอโทษ เหี้ยบังให้กูตายหมดเลย
อืมอืม อือหือ